อ่ะสวัสดีครับเพื่อน พบกับผมครับไนโก้สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงนะครับ วันนี้วันที่เก้า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้พาเพื่อนมาดู อ่ารถเกี่ยวข้าวนะ คือนอกจากผมทำสวนแล้ว ผมยังทำนาด้วยนะ แต่นานี้เป็นเป็นสวนนาที่แม่แม่ผมทำผมไม่ได้ทำหรอก แต่ในที่นี้มันก็มีนาอยู่ด้วยนอกจากสวนแล้ว พามาดูวิถีชีวิตครับคนทำเกษตรนะเพื่อน เกษตรผสมผสานครับมันก็ทำได้หลายอย่างครับ แล้วแต่เราจะเลือก ทำเกษตรด้วยทำเป็นปลูกเอ่อปลูก เป็นพืช เป็นผลไม้แล้วก็เป็น พืชเป็นอะไรก็ได้ด้วย แต่นี้คืออีก อีกอะไรอีกพืชพันธุ์หนึ่งที่เรา ใช้ในการ ดำรงชีวิตเราคือการปลูกข้าวนะ ผมทำมาตั้งแต่เด็กแล้วเมื่อก่อนก็เป็นกับปลูกด้วย ปลูกด้วยกันหว่านมือ แล้วก็เกี่ยวด้วยเคียวแล้วก็ใช้มือนวด พัฒนาขึ้นหน่อย หลังๆก็คือใช้ หว่านเครื่องหว่านมือหว่านเครื่อง แล้วก็ใช้มือเกี่ยวแต่ว่านวดด้วยเครื่องนวดข้าวเมื่อก่อนนี้นะ แต่รุ่นหลังนี่คือพัฒนาขึ้นมาเป็นรถเกี่ยวข้าวนวดในตัวนี่ก็คือเอา นำนำเทคโนโลยีมาจากต่างประเทศเขาก็ทำครับเอาก็มาอะแดปเกี่ยวข้าวในบ้านเรา ซึ่งตอนนี้มีเยอะแล้วมีหลายเจ้าเมื่อก่อนมีน้อยมาก เมื่อก่อนค่าจ้างเกี่ยวก็แพงเดี๋ยวนี้ถูก เพราะมันมีหลายเจ้าก็แข่งขันกัน ดูข้าวปีนี้ปีนี้อากาศร้อนมากข้าวจากตั้งๆครับล้มหมดเลย แต่ไม่ถึงกับล้มเนาะหน้ากับพื้นนะ มันล้มเพราะอากาศมันร้อนอ่ะแล้วก็ ต้นกรอบอ่ะ พอล้มมันเจอลมพัด ไม่สิครั้งเอง เรียบร้อย ล้มเรียบ ทำให้เกี่ยวข้าวก็ช้าไปด้วย เป็นเมื่อก่อนอย่างนี้นะโอ้โหเกี่ยวกันหายากครับข้าวข้าวล้มนี้ผลเกี่ยวนี่คือเมื่อยหลังครับ ก้มแล้วก้มอีกกว่าจะเสร็จแต่ละไร่แต่ละไร่เมื่อก่อนผมก็รับจ้างเกี่ยวนะเกี่ยวเป็นไร่ไร่ก่อนรับจ้างเกี่ยวไร่ละ จำไม่ได้ไร่กี่ร้อยจำไม่ได้ครับ งานละห้าสิบไร่ละสองร้อยหรือยังไงจำไม่ได้ละผมจำไม่ได้นะ นานมามากแล้ว แต่รุ่นนี้รถเกี่ยวข้าวเกี่ยวไร่ละ สองร้อยห้าสิบมั้ง ไม่รวมน้ำมัน ก็ดีขึ้นหน่อย ผ่อนแรงคน ทำนาขึ้นหน่อย แต่ก็เราก็ต้องไปใช้จ่ายค่าใช้จ่ายกับพวกรถเกี่ยวเงี้ยอย่างวิถีของคนทำเกษตรครับประมาณนี้ครับ คือทำหลายๆเรียกทำหลายๆหลายๆตัวของเกษตรอะทั้งพืชผลไม้หลายหลายๆชนิด ข้าวนี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งของเป็นพืชที่เรา ในการ ปลูกเพื่อขายเพื่อ เอาเงินมาใช้จ่ายนอกจากพวกมะม่วงพวกอ้อยพวกต่างๆผลไม้ต่างๆที่ปลูกนะครับอันนี้ เป็นอาชีพ ทำมาก่อนนานแล้ว แต่หมดรุ่นนี้ผมก็ไม่รู้หลังๆจะใครจะทำไหมแถวบ้านผมนะ แต่พวกสุพรรณแถวอยุธยาผมก็ยังมีคนรุ่นสานต่อสุพรรณพวกอยุธยาแถวพวก พวกอีสานพวกภาคกลางตอนบนนะครับ แต่ว่านนท์นี่มันเหลือที่น้อยแล้วผมอยู่นนทบุรีที่น้อยแล้วที่ทำนา ส่วนมากเป็นหมู่บ้านไปแล้ว เป็นบ้านจัดสรรหมด เหลือที่ทำนาก็เหลือน้อยทำเท ของผมนี่เหลือเจ้าเดียวมั้งท่านในย่านนี้ เราขายหมด ขายเป็นหมู่บ้านหมดเห็นไหมข้างๆเป็นหมู่บ้านหมดแล้วเพื่อน ชีวิตมันมันก็ เรียกมันก็แปรผันตาม ตามเลยอะตามตามวิวัฒนาการของโลกอะนะครับโอเคคลิปนี้ก็มานี่ครับผมกับเอ่อ การ ดำรงชีวิตการดำเนินชีวิตของของผมนะ ที่ สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงครับสวนนนทบุรีครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามหรือ ติชมก็ได้นะครับ หากมีสิ่งใด สอบถามก็ทักในคอมเมนต์ได้ถ้าตอบได้ผมก็จะตอบ ถ้าตอบช้าก็ขอขออภัยด้วย ผมก็ แชร์ประสบการณ์ของเรานะครับไม่ได้เชิงเป็น ก็ยังไม่ได้เชิงทางข้อมูลทางเทคนิคผมก็คือใช้ประสบการณ์จริงในการแชร์ประสบการณ์ครับว่าการทำแต่ละอย่างพืชแต่ละอย่างเป็นยังไงนะอันนี้คือเอามาให้ดูทีว่า พืชนาคันทำมาข้าวมันคือประสบปัญหาคืออย่างเงี้ยมันก็คือปัญหาหนึ่งข้าวล้ม แต่นี่คือมันก็เป็นปกติครับถ้าคนทำนาข้าวจะรู้ เพียงแค่มันก็คือเพิ่มเวลาในการเกี่ยวนานขึ้นเท่านั้นเอง ทำให้เกี่ยวนานขึ้นช้าขึ้นแทนที่เกี่ยวเร็ว ก็เสี่ยงต่อการโดนฝน ประมาณนี้ครับผมกับผมนะครับไนโก้สวนเกษตรผสมผสานครับกับนาข้าวเมืองนนท์นะครับวันนี้ การทำ ข้าวที่เมืองนนท์นะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีครับ